มาครับพี่น้อง มื้อนี้ได้นางต่อนะครับ นี่ นางต่อ สวยๆ ใส่มาก้อย มา ก้อยนางต่อ นี่นะ โอ้ คือหลายแท้ เอ้า บ่ก้อยเบิดดอก <laughs> มันสิหลายโพดเนาะพี่น้อง เอาพอเฮากินเบิด โอ้ย มีแต่นางงามๆ พุ้นนะ แต่ละนาง มีแต่นางใหญ่ๆ เด้ พุ้นนะ อุ้ย ปานบ้งแกบ <laughs> สุดยอด ผงนัว หมากพริก ข้าวคั่ว เกลือ หยิบมือหนึ่งครับ แถม น้ำปลา ใบผักล้างมาอย่างดีเลยเด้อครับ ปลูกเองเนี่ยนี่ ผักแม่เพิ่นปลูก เอามาแต่นาครับ งามๆ หอมครับ ผักธรรมชาติเอา บรึบ บรึบ บักนาวบ่ใส่นะครับ ถ้าใครชอบก็ใส่ได้ ชิม เดี๋ยวไปแซ่บๆ กันต่ออยู่ข้างนอก มาครับพี่น้อง บาดนี่ ก้อยเรียบร้อย ร้อยเรียบ ก้อยนางต่อ ผักกับผักแกล้ม เต็มพาถาด มื้อนี้มาบ้านบ่ต้องห่วงดอกผักครับ สุดยอด อุ้ย ก้อยสดๆ มะเขือมาแต่นาปลูกเอง แม่ปลูก <laughs> งาม แซ่บเลย แกงก็แซ่บ ก้อยก็แซ่บ คำว่านางต่อนะครับ ตอนเช้าฮ้อนอ้าว ตอนแลงมาฝนตก <laughs> เมื่อกี้เอาลูกโดดมาแกล้มครับ โอ้ นี่ของแท้พี่น้องเอ้ย ผมบ่กล้ากินแล้ว ผมเห็นแล้วผมแสบท้องเลย บ่กล้ากัด บ่แม่นบ่กล้ากิน เว้าผิด โหดจัด <laughs> โหดเกิน อ่ะ เอาสามหน่วย อยากหลายกว่าหั่นอยู่แล้วครับ คือสิกินบ่ได้ดอก มันเผ็ด แกล้ม นี่ เพิ่มลงเลย นี่ ไม่เค็ม ไม่คาว นี่ อร่อยแน่นอน โอ้ ลูกเดียวจวดเลย ลูกโดดครับ มา เฮาบาดนี่ ลุย บ่ต้องซิม แซ่บโลด บ่าวแดงวะ อื้อหือ แซ่บ ปัญหาเฮาก้อยแล้วหลายๆ เด้อพี่น้อง พุ้นนะ โอ้ บ่ได้น้อยนะครับ <laughs> กินกับข้าวอิ่ม ซดใส่แฮงคัก คันเฮามักนัวเฮาต้องซด โอ้ ลูกโดดเนี่ย กินมื้อนี้ เผ็ดไปอีก 3 มื้อ ข้าวกำลังซ่อง พี่น้อง ออกไฮ่ออกนาก็ได้ ข้าวกำลังเขียวงาม กำลังเป็นต้นแก่ แซ่บเว้ย แม่มาพอดี <laughs> มาแต่นาพอดี มาแม่กินข้าวครับ
กินกับพี่สาว
ก้อยนางต่อ เอามาแต่ไส
กินแกงปลานางต่อนะ ว่าจักไผเอามาไว้ในตู้เย็น
น้าบ่าวบ่
เออ จักไผเอามาไว้ตู้เย็น แล้วก็แกะแล้ว
น่าจะน้าบ่าวนะครับ
แม่น
น่าจะบ่าวติ่ง บ่าวติ่งเพิ่นเอามาให้ บ่าวน้องแม่ บ่ครับ ครับ อีกคำหนึ่ง สุดยอดนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ่าวแดงแหน่เด้อครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อน สุดท้ายท้ายสุดขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงเบิดสุผู้สุคน นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับพี่น้อง แบมือให้ได้แก้วมณีโชติ โทนให้ก็อย่าได้มาพานนะครับ ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อน เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ